สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกมใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเปิดให้บริการในไทยนะครับกับ Pocket MapleStory SEA นะครับซึ่งก็ย่อมาจาก Southeast Asia ก็หมายความว่าเกมเนี้ยจริงๆแล้วมันมีเป็นเวอร์ชั่นเกาหลีหรือญี่ปุ่นมาก่อนเนี่ยแหละ แต่ว่าตอนนี้ครับ PlayPark เพิ่งเอาเข้ามาเปิดให้บริการในไทยนะครับ ก็จะมีเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วยตามที่เห็นเลย หรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ นะครับ ก็เลือกได้เลยตามที่เราถนัด โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นกันแล้วก็รีวิวนะครับ อันนี้ เมื่อเข้ามาแล้วมันจะให้สร้างตัวละครได้ถึง 6 ตัวเลย ซึ่งผมสร้างไว้แล้วตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมเล่นคือ Mechanic หรือเป็นพวกมือปืนที่ขี่หุ่นยนต์นั่นเองครับ แต่ถ้าเราจะสร้างใหม่ มันก็จะมีให้เราเลือกเล่นนี่นะครับ 5 อาชีพหรือ 6 วะ 5 อาชีพนะครับ มี Demon Slayer Kaiser นะครับ อันนี้จะเป็นโจมตีด้วย ดาบนะครับ Two Hand Sword น่าจะเป็นเหมือนพวกอัศวินอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นเหมือนโจรครับ Dual Blade นี่ Mechanic ที่ผมเล่น นี่ Angelic Buster เป็นมันจะมีบอกรายละเอียดนะครับ ว่าทำอะไรได้ โจมตีระยะไกล ใช้อาวุธประเภทไหน นะฮะอันนี้ก็เท่ดี เป็นนักเวทได้เลย แต่ว่าผมเล่น Mechanic ไว้ครับ นี่เลเวล11แล้ว โดยรวมนะครับ เกมนี้ก็จะเหมือน MapleStory ที่เราเคยเล่นกันในคอมนะครับ เป็นออนไลน์นั่นแหละ แต่ว่าอันเนี้ยจะเหมือนเป็นการย่อส่วนเข้ามาก็ตัดฟีเจอร์นู่นนี่ออกให้มันเหมาะกับการเล่นบนมือถือนะครับ อันนี้มาล็อกอินวันที่ 2 ก็จะได้อะไร เกมนี้มีระบบ VIP ด้วยนะครับ เนี่ย VIP เท่าไหร่ก็ <laughs> ใครสายเติม อยากจะสนับสนุนผู้พัฒนานะครับ ก็เติมไปก็จะได้สิทธิพิเศษที่ต่างจาก คนอื่นนะครับ นี่มีถึงขั้น 20 เลยสูงสุด อันนี้ต้องหมดไปเท่าไหร่เนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นหน้า interface ของเกมนะครับ จะแบบเรียบๆง่ายๆเข้ามาถึงไม่มีอะไรมากเลย มีปุ่มให้บังคับ นี่ครับ ทิศทางกระโดด ปุ่มนี้จะไว้โจมตีแล้วก็ไว้พูดคุยได้นะครับ รูปดาบ อันนี้เป็นช่องใส่สล็อตใส่ skill ใส่ item อะไรพวกนี้ครับไว้ใช้ เนี่ยก็เปลี่ยนได้ 2 อัน ก็มาดูคำสั่งกันก่อนนะฮะ เริ่มตรงที่มุมซ้ายบนเนี่ยตัวละครเราเรากดเข้าไป ก็จะเป็นหน้า status นะครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้ตรงนี้ที่เห็นตรงนี้ yes กับ no ตรงนี้นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกอัพ skill ได้เอง หรือให้ bot มัน ให้คอมมันอัพแบบ auto ได้ นะครับ มันก็จะอัพตามสายของตัวละครเรานั่นเอง อย่างนี้ผมให้มัน auto มันก็อัพ DEX อัพ INT นะครับ นี่ item นี่ช่องใส่ item ก็เก็บได้สูงสุดเท่านี้ อยากจะ expand เพิ่มก็เสีย ลูกอมนะครับ candy ช่อง Equipment ใส่ item นะครับ เนี่ยเยอะ item เยอะมาก เพราะเกมนี้มันจุดเด่นคือการแฟชั่นอยู่แล้ว นะครับ ใส่ชุดไม่ซ้ำชาวบ้านแล้วมีอะไรอีกอ่ะเนี่ยแฟชั่น ชุดแฟชั่นกับชุดหลัก skill อันนี้เมื่อเล่นไปสักพักนึงนะครับ รู้สึกว่าต้องเลเวล10 ขึ้นไป ถึงจะเริ่มอัพ skill ของสายอาชีพมันได้นะครับ ผมก็อัพไว้ 2 อันแล้ว ก็มีรายละเอียดบอกนะฮะ นี่ก็จะมีคลาส2คลาส3คลาส4นะครับ ต้องเก็บเลเวลไปก่อน quest อันนี้ก็เป็นเกมแนว อันนี้มันจะต้องเป็นเกมเล่นตาม quest นะครับ เราก็ต้องทำ quest ไปเรื่อยๆเพื่อผ่านด่าน ซึ่ง ก็ค่อนข้างสะดวกดี ปกติเราต้องเดินไปเองใช่ไหมอันนี้มันจะมีให้เรา warp ได้เลยครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน มุมขวาบน ก็จะเป็น เมนูคำสั่งอื่นๆอีกนะครับ มี Candy Shop ก็ ใช้ไอ In-App Purchase นะครับผมอะไรประมาณนั้นซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่ นี่มีแคปซูลมีพรีเมียมอะไร นี่ก็จะมีบอกนะครับให้ select item อ่ะก็ให้เรากด อะไรเนี่ย เนี่ยผมมีการ์ดหนึ่งใบมันให้เรา เปิดนะครับ ผมก็เปิด yes นี่อะไรเนี่ย โอเค ให้เราเปิดอีกเหรอ โอเคฮะ แล้วก็มีกิล นี่สามารถสร้างกิลได้นะครับ เกมนี้มีกิลได้ แล้วก็ friend ก็เพื่อนที่เล่นในเกมด้วยกัน Inventory ก็หน้าเมื่อกี้อะไรครับ อันนี้เป็นแผนที่ของเกม นี่ครับ ก็จะมีบอก อันนี้มันยังอยู่ในช่วงสอนนะครับ ผมเล่นแบบว่าไม่ได้เข้ามาดูเลย นี่แผนที่ทั้งหมด Edelstein นะครับ เมือง ออกมาก่อน ก็หมดแล้วตรงนี้รูป พูดคุยนี่ครับ ก็จะเป็นห้องแชท ระบบ VIP ก็ตามที่เมื่อกี้ครับ นี่อันนี้ item new ก็คือเป็นซองจดหมายเป็นกล่องจดหมายของเรานะครับ เนี่ยก็จะมีใครส่ง นี่ โหได้ item เพียบเลย มีแบบรับทั้งหมดไหม อ๋อ มันให้ accept นะครับ รับไม่ทัน โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นกันเลย คำสั่งคร่าวๆน่าจะมีแค่นี้ อันนี้อะไรเนี่ย village น่าจะเป็นเพื่อนที่ อยู่ในหมู่บ้านด้วยกันนะครับเพราะเกมนี้มันเหมือน ออนไลน์เล่นด้วยกัน โอเค ก็มาดูตรงนี้ครับ ความสะดวกสบายของเกมนี้ก็จะเป็นแบบว่า กดไอ้ปุ่มรูปรองเท้ากับแผนที่ขวาตรงมุมขวานี่นะครับ มันก็จะ teleport ไปยัง quest ที่เรากำลังทำอยู่หรือที่เราต้องทำนะครับเนี่ยฉากต่อสู้ก็คุ้นเคยกันดีครับ MapleStory นี้เดี๋ยวผมแปลงร่างก่อน กดค้างก็ได้นะครับกดค้างจะเป็นการยิง อันนี้ เนี่ยครับเดินหุ่นยนต์เราพุ่งได้นะครับ เดี๋ยวจะยิง Gatling gun หน่อย <laughs> กระโดด อันนี้ quest เขาให้ทำอะไรเราก็สามารถกดดูได้นะครับ ตรง quest นี่ก็จะมีบอกให้เราฆ่า Big Spider อะไรพวกนี้ แล้วอยู่ไหนวะ Big Spider โอ้ตายเลยครับ นี่ตายก็กลับเมือง พอเราเลเวล10ขึ้นไปเราจะเสียตังค์นะครับ ใหม่ นี่ฮะ นี่ Big Spider เจอแล้ว ยิง Gatling เลย อ๋อ Gatling gun มันต้อง เป็นหุ่นยนต์ก่อนนะครับถึงจะยิงได้ ไป level up เลยเว้ย หุ่นยนต์ไต่บันได หนีก่อน โอ้ยแรงเกินตายเลย อะไรวะ เสียเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเนี่ยกำลังจะ level up อยู่แล้ว เอาล่วงอีกแล้ว กำ โอ้ level up แล้ว ตัวยิงไกลข้อดีของมันก็คือเราแอบหลอยได้ครับ เอาไงดี ตุ้มตุ้มตุ้ม ดูเนิบๆไปหน่อยนะไม่ค่อยมีอะไรเลย นี่ครับพอเราทำ quest เสร็จ เราก็สามารถกลับเมืองได้โดยการกดไอ้ปุ่มรองเท้านี่อีกทีครับมันก็จะ teleport ไปเลย นี่ครับการ teleport นี่ ทำให้เราสะดวกสบายขึ้นครับแล้วก็คุยได้เลย เนี่ยก็กดรองเท้าต่อมันก็จะ warp พาไปทำภารกิจต่อเลยนะครับโอ้ยกระโดดก่อน ตาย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  อะไรวะส่งมากลางดงศัตรูเนี่ยนะ โอ้ยเกือบตายครับ เติมเลือดก่อนเดี๋ยวตายโอ้ย ตายเลยครับ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วก็ พวก PVP อะไรมันยังไม่ถึงใช่ไหมเนี่ย นี่ item แคปซูลครับ ก็คือเมื่อกี้ที่เรากดนั่นแหละ คือในเมืองนี้เราไม่ต้องไปใส่ใจมากเลยครับเพราะเรากดเข้าไปในตามไอคอน ตาม เมนูคำสั่งได้อยู่แล้ว ครับ นี่เป็นพวก quest ย่อยๆนี่ครับมันให้เรารับ quest อะไรอย่างนี้ อ๋อกดผิด นี่ครับก็เป็นสไตล์ทำ quest เหมือนเดิมครับ รับ quest ให้หมดเลย แวบ แล้วก็ไปทำทีเดียวนะฮะแต่ตรง teleport เนี่ยมันจะไป main quest ก็คือ quest หลัก quest เนื้อเรื่อง ไอ้พวก quest ยิบย่อยเราก็ต้องกดเข้าไปดูเองนะครับว่าต้องไปตรงไหน มันจะมีบอกอยู่ครับ ซึ่งพวก quest ยิบย่อยยังไงเราก็สามารถ move ได้เหมือนกันมันก็จะมีเป็นรูปแผนที่กับรองเท้านะครับเราก็ move ไปได้เลย ถ้าเราจะไปทำ quest อันนั้น เนี่ยมันบอกให้คุยกัน แค่นี้เอง ง่ายๆครับ อันนี้ move ไป นี่ครับผม ก็เข้ามาตามแบบต่อสู้เหมือนเดิมนะครับแล้วผมก็ลืมบอกไปถ้าเกิดเราแข็งแกร่งพอนะครับเราอยากจะเก็บเลเวลโดยที่เราขี้เกียจเล่นมันมีมุมซ้ายเนี่ยครับจะเห็นไหมครับว่ามี auto combat เมื่อเรากดปุ๊บมันก็จะเล่นให้เรา auto นะครับ แต่ว่า ดูจากความบางแล้วเราอาจจะตายได้นะครับ ดูดิ มันยืนเป็นมือปืนมึงยืนแลกกันอย่างนี้เลย แล้วก็ไม่เก็บของให้ด้วยนะ อะไรของมันเนี่ย เหมาะกับว่า ผมว่าเราต้องไปแมปที่มันแบบว่าฟาร์มสบายๆอะครับ เพราะเรา แข็งแกร่งกว่าอะไรเงี้ยนี้ อัพ skill อีก อัพครบทุกอันเลยครับ โอ้ยหนีก่อน เดี๋ยวตาย หนีเดี๋ยวตายอ๋อ โอ้ยกระโดดไม่พ้นอีกโหโคตรแรงเลย ตายอีกแล้วอะไรวะทำไมมันตายง่ายจัง เดี๋ยว set skill ก่อน นี่ครับ set skill ก็ shortcut ปั๊บ ไปใหม่ โอ้ยอีกแล้ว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  พ่นไฟก่อนโอ้โหแค่เนี้ย แม่งเอ้ยตายอีกแล้วอะไรวะ เล่นผิดอาชีพปะเนี่ย ไม่ประเด็นคือทำไมมันต้องมาเกิดตรงนี้ หนีก่อน คือถ้าใครจะเล่นใหม่ก็อย่าเล่นไอ้ mechanic นี่เลยครับ หรือว่าผมเล่นไม่เป็นก็ไม่รู้ทำไมรู้สึกว่ามันกากจังเลย โอ้ พ่นไฟแค่นั้นน่ะ อ่ะขึ้นมา พ่นไฟ อ๋อกดค้างได้ เอ้ย อ๋ออย่างนี้นี่เองผม ไม่รู้โอ้ตายหายก็ ยังไม่ทันไปโดนเลย จะหมดตูดแล้วครับ หนีก่อนหนีก่อน อันนี้แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ใช้ MP3 เอาแล้วเอามา โอ้ยแล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ย นี่ไงบินอีกล่วงอีกโอ้ยตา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 ย ถ้าเราเก็ตลิงก์รัวๆได้ใช่ไหม ก็ไม่ได้นี่หว่า พ่นไฟ อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับโอ้ย เฮ้ย หมดตูนแล้วครับ เสียเงิน 10% นะครับ ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน ผมว่าเดี๋ยวไปเล่นต่อเริ่มหัวร้อนครับ แม่งเลเวลไม่ up สักทีเลเวลลดเปอร์เซ็นต์ลดลงเรื่อยๆครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอจบการรีวิวเกม MapleStory ต้องบอกอะไร Pocket MapleStory นะครับ Southeast Asia ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ มีเวอร์ชันภาษาไทยด้วย ใครที่ชอบ Maple อยู่แล้วก็ลองโหลดมาเล่นกันดูครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ การรีวิวเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรอรับชมรีวิวเกมใหม่ๆจากผมได้ครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อะไรหัวร้อน อันนี้ถ้าเราไปแบบปกติก็ได้นะครับ เดินไปเรื่อยๆ ไม่ต้องใช้ teleport นี่เรามาเข้าฟาร์มพวกกวกนี่ดีกว่า <laughs> เปอร์เซ็นต์ขึ้นน้อยมาก โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย